ฝันเห็นน้ำท่วม เปิดไพ่ทำนายฝัน
สำหรับสมาชิกใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป วิธีอ่านนะครับก็จะมีไพ่ ทั้งหมด4ใบนะครับใบที่1นะครับก็จะบอกแนวโน้มว่าความฝันเราจะเป็นยังไงนะครับอย่างเช่นนะครับ เราก็จะ ในไพ่สำรับนะครับในชุดเล็กเนี่ยเราจะมีด้วยกัน4แบบนะครับไพ่เหรียญนี่ก็จะบอกว่าเรามีโชคด้านการเงินนะครับไพ่ไม้เท้าก็จะมีโชคหรือข่าวดีด้านการงานเรื่องการเรียนนะครับไพ่ถ้วยก็จะเป็นไพ่นิ่งๆนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของความรักนะครับอาจจะเป็นความรู้สึกเป็นอารมณ์นะครับอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับหรือว่าอาจจะนิ่งๆนะครับส่วนไพ่ดาบนะครับก็จะเป็นในเรื่องของอุปสรรคที่ต้องแก้ไขที่ทำให้เราปวดเศียรเวียนเกล้านะครับ หรือถ้าเป็นไพ่ชุดใหญ่นะครับจะมี22ใบนะครับก็จะบอกถึงนะครับจะมีโอกาสเกิดเหตุการณ์ที่กระทบกับตัวเรานะครับส่วนจะเป็นเรื่องใดนั้นนะครับก็ดูความหมายของไพ่อีกทีนะครับ ใบที่2และใบที่3นะครับก็จะเป็นตัวขยายใบที่1นะครับบางครั้งเนี่ยความหมายอาจจะไม่ไปด้วยกันก็หมายถึงว่าเราอาจจะต้อง แยกเป็น2แนวทางในการเลือกในการ คิดต่างๆนะครับ หรือว่าถ้าไปด้วยกันนะครับเราก็เอาความหมายไพ่ทั้ง2ใบนะครับมาขยาย ไพ่ใบแรกนะครับ แล้วก็ใบที่4นะครับเป็นใบสรุปนะครับ เมื่อ เราอ่านความหมายแล้วนะครับ อันต่อมานะครับเราจะมาวิเคราะห์นะครับเลขนำโชคความฝันของท่านนะครับว่ามี เลขอะไรบ้างนะครับที่มีโอกาสนะครับที่จะเป็นเลขนำโชคนะครับที่จากความฝันของท่านเราไปเริ่มกันเลยนะครับ
กองที่3นะครับใบแรกท่านได้ไพ่สี่ถ้วยนะครับ ก็บ่งถึงนะครับว่านะครับในช่วงนี้ท่านอาจจะ ไม่พึงพอใจนะครับในตัวเลือกต่างๆที่ท่านมีนะครับในความรักท่านก็จะมีการเลือกมากนะครับ ไม่ ถูกใจไม่ตรงใจทักทีนะครับมีความเครียดมีความเบื่อหน่ายนะครับอยากจะเปลี่ยนแปลง เป็นสิ่งใหม่ๆบ้างนะครับเบื่อในสภาพเดิมๆนะครับขาดแรงจูงใจอะไรต่างๆครับเป็นไพ่แห่งความเบื่อไพ่แห่งความเลือกมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งท่านอาจจะต้องทบทวนตัวเองนะครับว่าขี้เบื่อจนเกินไปหรือเปล่านะครับหรือว่า ช่างเลือกจนเกินไปนะครับ มักช่างเลือกจนได้แร่มักอย่างนั้นเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับบางทีคนดีๆอยู่ใกล้เราแล้วเรากลับมองข้ามนะครับกลับ ไปเลือกนะครับคนที่ เขาไม่ได้รักเราอย่างเงี้ยนะครับท่านต้องดูดีๆต้องชั่งน้ำหนักให้ดีนะครับใบที่2นะครับ ไพ่ 10 เหรียญนะครับ ช่วงนี้นะครับครอบครัวนะครับก็จะ ให้ความรักความเมตตากับท่านเป็นอย่างดีนะครับบางคนก็จะได้รับมรดกนะครับหรือว่าท่านเองนะครับอาจจะไปซื้อขายเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะครับแนวโน้มก็จะออกไปในทางบวกนะครับก็คือท่านสามารถทำกำไรในกิจการที่เกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายที่ดินนะครับรวมถึงการซื้อขายยานพาหนะนะครับก็มีโอกาสที่จะได้กำไรนะครับ ใบที่3นะครับไพ่ คิงดาบนะครับก็บ่งบอกว่านะครับในช่วงนี้ท่านมีโอกาสนะครับที่จะพบปะพูดคุยกับผู้คนนะครับเป็น ผู้คนที่มีตำแหน่งนะครับอาจจะตำแหน่งระดับสูงนะครับหรือว่าอาจจะเจอนายช่างเจอนักกฎหมายทนายความอย่างนี้นะครับก็อาจจะต้องไปปรึกษาหารือเขาในประเด็นต่างๆที่ท่านต้องการปรึกษานะครับช่วงนี้นะครับเมื่อได้ไพ่คิงดาบเนี่ยบ่งบอกว่าบางครั้งเนี่ยท่านเองอาจจะหงุดหงิดขี้รำคาญสักนิดหนึ่งนะครับรายละเอียดต่างๆบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมองข้ามไปบ้างนะครับเพราะว่าบางที ได้ไพ่คิงดาบก็จะหมายถึงคุณนายละเอียดนะครับอยากจะทำสิ่งต่างๆนะครับให้สำเร็จด้วยตนเองนะครับแล้วก็ ทำด้วย ความละเอียดบางทีมันก็ช้าจนเกินไปนะครับอาจจะช้าจนเกือบ ถึง จุดที่เขาเวลากำหนดนะครับหรือว่าอาจจะช้ากว่านั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของรายละเอียดมันก็ต้องเก็บนะครับแต่ว่าก็อย่าไปใจจดใจจ่อกับรายละเอียดจนมากจนเกินไปนะครับ ใบที่4นะครับท่านได้ไพ่6ดาบนะครับไพ่6ดาบนี่บ่งถึงว่านะครับมีแนวโน้มนะครับที่ท่านจะได้เดินทางไปพักผ่อนนะครับไป ในสถานที่ที่ท่านถูกใจนะครับก็เป็นสถานที่ที่ใกล้น้ำนะครับไม่ว่าทะเลนะครับหรือแม่น้ำนะครับก็ สิ่งเหล่านี้นะครับจะเยียวยานะครับทำให้ท่านมีความสุขใจนะครับแล้วก็สิ่งต่างๆที่ท่านคับข้องใจอยู่ขัดข้องใจอยู่นะครับก็จะค่อยๆสลายไปนะครับโดยเราอาศัยพลังแห่งน้ำนะครับจะมาช่วยเรา
เลขนำโชค4ตัวมีดังนี้ ตัวเลขแรก หมายเลข4หมายเลข6หมายเลข10และหมายเลข14กับสรุปอีกครั้งนะครับหมายเลข4หมายเลข6หมายเลข10และหมายเลข14หวังว่าทุกท่านจะชื่นชอบนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ พิมพ์เล่ามาให้ฟังนะครับว่า เหตุการณ์ต่างๆเป็นอย่างไรบ้างนะครับมีความแม่นยำอย่างไรบ้างนะครับเขียนความฝันนะครับที่ท่านอยากให้อาจารย์ ทำนายนะครับว่า อยากให้ ได้ความฝันอะไรบ้างนะครับ ที่ทำนายออกมาเป็นความหมายและเป็นตัวเลขนะครับ เพื่อเราจะมารวบรวมนะครับ แล้วก็ถ้าความฝันอันไหนเยอะๆนะครับ เราก็จะทำเป็นคลิปให้ท่านรับชมต่อไปครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อ รับคำทำนายคำแนะนำที่แม่นยำต่อไป